เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สัตว์ปีศาจอย่างนั้นเหรอ นั่นมัน หยุดนะ ย่า เอ๊ะ เฮ้ย ย่า ขอบคุณสวรรค์ แมงมุมตัวนี้มันอยู่ในระดับต่ำ ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ข้าคงเสร็จมันไปแล้ว เฮ้ย พลังของข้าในตอนนี้ก็ยังคงยากที่จะรับมืออยู่ดี ข้าคิดว่าเขาคงจะถูกพิษและเสียเลือดเป็นจำนวนมาก อะ เฮ้ย นั่นมันจะทำอะไรน่ะ เดี๋ยวสิ นั่นมันปิดทางออกเอาไว้แล้วนี่ เฮ้อ นี่เจ้าอยากจะสู้กับข้าถึงตายเลยงั้นสินะ ก็ได้ เข้ามา เฮ้ย ย่า อะ อะ โอ๊ย นี่มันเจ็บสุดๆไปเลย แต่มันทำให้ข้ารู้สึกว่ามันตื่นเต้นอย่างถึงที่สุดเลยล่ะ ลมปราณหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง เฮ้ย ฮึ นี่ข้ามีพลังมากขนาดนี้ เจ้าสัตว์ปีศาจนี่ยังมีพลังไม่ภาคพอที่จะสู้กับข้าเลยงั้นเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ย หือ ข้าต้องทำให้แน่ใจว่ามันตายแล้วจริงๆ ยะ เออ นี่มันตายแล้วใช่ไหมเนี่ย แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่สัตว์ปีศาจที่อยู่ในระดับต่ำสุด แต่มันไม่ได้อยู่ในระดับกายาเริงรมย์ขั้นที่ห้า ข้าจึงเอาชนะมันได้ แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บไม่น้อย แต่ข้าไม่รู้สึกเจ็บปวด ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฮึก เออ เฮ้ย เออ เขาเป็นยังไงบ้าง อืม เขาถูกพิษน่ะ และเสียเลือดเป็นจำนวนมาก รอข้าอยู่ตรงนี้นะ ข้าจะไปเอาบางอย่างมาก่อนน่ะ อ่า เอาล่ะนะ อืม อ่ะ เออ ข้าหวังว่าจะไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นนะ มันน่าจะไม่มีปัญหาใดๆ ข้าจำอย่างแม่นยำว่าฤทธิ์ของสมุนไพรเหล่านี้ช่วยได้แน่นอน อืม ฮ่า เออ ขอบคุณ ขอบคุณสวรรค์ที่เขาไม่เป็นอะไร นั่นยังไม่สำเร็จ สมุนไพรของข้าเป็นเพียงระดับต่ำ บรรเทาอาการเบื้องต้นเท่านั้น เราจะต้องออกจากที่นี่ไปพบหมอเพื่อรักษาพิษที่อยู่ในร่างกายต่อไป ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะรีบพาไปเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ต้องรีบ รอให้อาการของเขาดีขึ้นกว่านี้สักหน่อยจะดีกว่านะ โอ้ โอ้ จริงด้วย ท่านกล่าวถูกต้องแล้ว ถ้าอย่างนั้น สหาย เจ้าไม่รักษาอาการบาดเจ็บของท่านสักหน่อยเหรอ ฮึ ข้าน่ะสบายดี แต่ท่านก็เสียเลือดไปเยอะเหมือนกัน ท่านจะไม่เป็นไรแน่เหรอ ข้าก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน ข้าก็ไม่แน่ใจตัวเองแต่ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าข้าแข็งแรงมากเลยล่ะ เอ๊ะ โอ้ จริงสิ รอข้าสักครู่นะ อีกสักครู่ข้าจะกลับมา โอ้ โอ้ ตกลง ข้าจำได้ว่าตอนที่ข้าสู้กับสัตว์ปีศาจนั่นอยู่ ข้าเห็นว่ามีสมุนไพรเติบโตอยู่ที่นี่ นั่นมัน ดอกสามใบเถานี่นา ดอกสามใบเถาเจริญเติบโตในที่อับชื้นและมีซากศพจำนวนมากภายในถ้ำแห่งนี้ เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงอยู่และการเจริญเติบโตของมัน จงทำแต่สิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นจะหวนกลับมาหาเราเอง เหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะ หากข้าไม่ได้มาช่วยเหลือสองพ่อลูกนี่ ข้าก็คงไม่พบเจอกับสมุนไพรมากมายเช่นนี้หรอก เอ๊ะ นั่นคือ นี่มันอะไรกัน สิ่งนี้ไม่มีบอกในหนังสือที่เหรัญญิกเม้งให้ข้ามาเลยนี่นา ดีล่ะ งั้นข้าจะเก็บมันไปก่อนแล้วกัน ค่อยคิดทีหลังว่าจะทำยังไง เอาล่ะ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ ข้าจะไปกับท่านจนถึงหมู่บ้านนะ โอ้ ขอบใจมากๆเลยนะสหาย ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ข้าควรจะทำน่ะ เออ ท่านหมอ ลูกชายข้าเป็นยังไงบ้าง เขายังถูกพิษอยู่ไหมท่านหมอ เจ้าเสียงดังไปแล้ว รออยู่ข้างนอกให้ข้าทำงานดีกว่า เออ สหาย ท่านหมอชูกล่าวว่า โชคดีที่พวกเรามาได้ทันเวลา และได้รับการรักษาเบื้องต้นมาก่อนหน้านี้ ไม่เช่นนั้นลูกชายของข้าก็คงตายไปแล้ว บุญคุณของท่านใหญ่หลวงยิ่งนัก ข้าจางซานไม่มีสิ่งใดตอบแทนท่านได้เลย นอกจากชีวิตของข้า ไม่ว่าท่านจะให้ข้าทำสิ่งใด ข้าจะทำโดยไม่ลังเล โถ พี่ใหญ่จาง การคุกเข่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลูกผู้ชายนะ ท่านคุกเข่าครั้งนี้ถือเป็นการทดแทนบุญคุณจนหมดสิ้นแล้ว แต่ข้ายังไม่ได้ตอบแทนท่านสำหรับอาหารที่ลูกชายของท่านแบ่งปันให้กับข้าเลย ข้านั่นแหละที่ควรจะติดหนี้บุญคุณพวกท่านมากกว่า เออ สหาย ท่านช่างเป็นคนที่ดียิ่งนัก ไม่มีอันตรายแล้ว ไม่ต้องกังวลมาก แต่เป็นเพราะเขาเสียเลือดมากคงต้องนอนพักอีกสักระยะ และเมื่อเขาฟื้นฟู ทุกอย่างเป็นปกติ โอ้ ขอบพระคุณมากท่านหมอ ข้าขอคารวะ ฮึ่ม เกิดอะไรขึ้นกับหยางไค่ หรือว่าเขานอนเลยเวลา ทำไมถึงยังไม่ออกมาอีกล่ะ ข้าก็ไม่รู้ ข้าได้ยินว่าเขาไม่อยู่มาหลายวันแล้วนะ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะออกไปจากหอประลองยุทธเหลียงเซี่ยวไปแล้วงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก เจ้าก็รู้อยู่ว่าหยางไค่ดื้อรั้นแค่ไหน แม้ว่าจะฆ่าเขาจนตายเขาก็ไม่มีวันออกจากที่นี่ ถ้าหากเขาอยากจะออก เขาคงออกไปตั้งแต่เดือนที่เขาถูกคัดแยกให้เป็นเพียงศิษย์ฝึกหัดแล้วล่ะ เขาจะรอจนถึงเวลานี้ทำไมกันเล่า เฮ้ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมบริเวณนี้ถึงได้มีคนมากมายเช่นนี้กัน เออ หัวหน้าซู เพื่อนพี่น้องของเรามารวมตัวกันที่นี่ เพราะวันนี้พวกเขาสามารถท้าทายหยางไค่ได้อีกครั้งไงล่ะ พวกเขากำลังรอหยางไค่เพื่อรวบรวมคะแนนสะสมเพิ่มเติมน่ะ โฮ่ ดูเหมือนว่าพี่ชายหยางของเรากำลังทุกข์ทรมานมากเลยนะเนี่ย เออ เขาจะพ่ายแพ้ทุกๆห้าวัน แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ก่อนที่จะหมดสติเลยน่ะ <laughs> โห น่าประหลาดใจ ที่ช่วยให้เชื่อมั่นได้ในบางครั้งแต่ก็ยังไม่เพียงพอ ข้าต้องการที่จะเตะเขาอย่างเป็นส่วนตัวออกจากศาลานี่ เมื่อเขาไม่ได้เป็นสาวกอีกต่อไป ฉันก็จะสามารถเล่นกับเขาได้ตามที่ฉันต้องการ เออ หัวหน้าซู สารเลวตัวนี้กล้าทำลายความพยายามของคุณในหมู่บ้านพลัมสีดำ เขาเป็นคนโง่แบบสมบูรณ์โดยไม่รู้ตัวเลยว่าหัวหน้าซูนั้นทรงพลังแค่ไหน เขาไม่เคยสงสัยเกี่ยวกับสถานะทางสังคมของทุกคนเลย และได้รับการยกย่องอย่างล้นหลามเป็นอย่างมาก เฮ้ พวกเขาที่กระจัดกระจายวันนี้จะไปยังรังหนูของหยางไค่สินะ หมายถึงบ้าน ครับหัวหน้าซู พี่น้องทั้งหลาย หัวหน้าซูตัดสินใจจะต่อสู้กับหยางไค่วันนี้ ฉันขอให้ทุกคนออกไป ฉันหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ เฮ้ย ด้วยเหตุผลอะไรล่ะ หยางไค่ใช้แค่ไม้กวาดเพื่อเลือกฝ่ายตรงข้ามของเขา ทำไมเราถึงต้องให้สิ่งนี้มาตัดสินก่อนสิ นายก็แค่รอให้ถึงคิวนาย เออ นั่นคือซูมู่ นายไม่รู้จักเขางั้นเหรอ ใคร เจ้าโง่ ที่นี่มีส่วนหนึ่งของศาลานี้ ชื่อซูและหนึ่งในสิบของหลักคำสอนที่แข็งแกร่งที่สุด นอกจากนี้ยังมีชื่อของซูด้วย แล้วนายจะถามฉันว่าเขาเป็นใครงั้นเหรอ มันไม่ได้คุ้มค่าหรอกที่จะมีปัญหากับเขา เพียงเพื่อที่จะได้รับคะแนนสะสมเพิ่มเติมเพียงไม่กี่คะแนนจากหยางไค่ เออ โอ้ เข้าใจแล้ว <laughs> ขอโทษสำหรับปัญหานะทุกคน สิบนาทีต่อมา เขาอยู่ที่ไหน เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ปกติเขาจะมากวาดพื้นแต่วันนี้ไม่เห็นออกมาเลย หัวหน้าซูทำไมเราไม่ไปดูที่ที่มันอาศัยอยู่ล่ะ เฮ้อ ทำได้ดีมาก คนรับใช้เพียงแค่คนเดียวที่กวาดพื้น เพื่อให้ได้รับการฝึกฝนครั้งนี้ ฉันจะสอนบทเรียนให้กับเขา เออ นั่นน่ะเหรอ ซูมู่ เขากำลังจะไปไหนกัน ไม่รู้เหมือนกันสิ เราตามไปดูกันไหมล่ะ เฮ้ ไอ้สารเลวนั่นอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เออ ให้ผมอธิบายนะ หยางไค่เป็นศิษย์ฝึกหัด เสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่ ล้วนเป็นสิ่งที่เขาต้องหามาเอง กระท่อมโทรมๆนี้คาดว่าเขาก็คงสร้างเองน่ะ <laughs> ดี หยางไค่ ออกมารับบทเรียนจากข้าเดี๋ยวนี้ หยางไค่รีบออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นข้าจะเข้าไปกระชากเจ้าออกมา เฮ้ย เปิดประตูให้ฉัน เออ หัวหน้าซู ด้านในไม่มีคนอยู่ ข้างในทุกอย่างปกคลุมไปด้วยฝุ่น คาดว่าเขาคงไม่ได้กลับมาหลายวันแล้ว ฮะ หลายวันอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ดูเหมือนว่าหลายวันที่ผ่านมาพวกเขาจะไม่พบเห็นหยางไค่จริงๆนะเนี่ย หยางไค่เป็นคนมีสติปัญญา เขารู้ว่ากำลังมีปัญหากับซูมู่ ซึ่งจะทำให้เขาเดือดร้อน เขาจึงหนีออกจากสำนักหลิงเซี่ยวงั้นสินะ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมหยางไค่ถึงไม่ปรากฏตัว เฮ้อ ปล่อยมันก็ได้ แต่แค้นต้องชำระ ความโกรธแค้นในครั้งนี้ ข้าจะเผากระท่อมของมัน ฮะ หือ เออ หัวหน้าซู วางเพลิงในสำนักคงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะ ฮึ กลัวอะไร ที่นี่ไม่ใช่การดูแลของสำนักหลิงเซี่ยว เผาทำลายไปกระท่อมทรุดโทรมนี่มันไม่มีค่าอะไรหรอก ไปหาคบเพลิงและหญ้าแห้งมา เออ ครับ ฮึ อะไร นายจะทำอะไรที่นี่ อ๋อ กำลังจะเผากระท่อม ทำไม นายต้องการจะเผาบ้านของฉันงั้นเหรอ บ้านนาย ฮึ นี่ เฮ้ย หยางไค่ แกกล้าแตะไหล่ฉันจากด้านหลัง แกนี่มันไม่มีมารยาทเอาเสียเลย เฮ้อ นายไม่ได้ความไว้วางใจจากหมู่บ้านพลัมสีดำอย่างนั้นหรอกเหรอพี่ซู เฮ้ย หยางไค่ วันนี้คือวันตายของแก เฮ้ นี่นายกำลังจะพยายามทำให้ฉันเดือดร้อนอย่างนั้นหรอ แน่นอน นายคิดว่าฉันจะมาที่นี่เพื่อจ่ายเงินเยี่ยมชมอย่างนั้นหรือไง แล้วทำไมนายต้องเผาบ้านของฉัน ถ้านายมีปัญหาก็มาหาฉันโดยตรงสิ เจ้านี่มันพูดแบบไม่กลัวข้าเลย มันไม่ได้กลัวว่ามันจะมีปัญหาเลย ดูเสื้อผ้าที่ฉีกขาดและบาดแผลของเขาสิ เขาไปต่อสู้กับใคร เขาผ่านการฝึกฝนมางั้นเหรอ ด้วยสถานะทางสังคมของข้า การพิจารณาคดีก็คงจะไม่มีใครกล้าพิสูจน์หรอกว่าฉันเป็นคนผิด